เครื่องสำอางเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำ แปรงฟัน บำรุงผิว และที่จำเป็นที่สุดในตอนนี้คือเจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ และ wet wipe ต่างๆ จะเห็นว่าเครื่องสำอางเป็นสินค้าอุปโภคที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสำอางในประเทศไทย ในวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ไม่ได้เงียบหายไปซะทีเดียวค่ะ ดูได้จากตัวเลขการเติบโตของสินค้ากลุ่มประเภทดูแลสุขภาพ เช่น สบู่ hair care oral care น้ำหอม และ essential oil โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประเทศอาเซียน ญี่ปุ่น ฮ่องกง ออสเตรเลีย และจีนค่ะ ซึ่งหนึ่งในเครื่องมือที่จะใช้ก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก จะเป็นอะไรไปไม่ได้ ก็คือ ISO สองสองเจ็ดหนึ่งหก GMP Cosmetic ASEAN Guideline เครื่องสำอางเป็นสินค้าที่นอกจากจะขายคุณภาพแล้ว ยังขายภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคอีกด้วย ถึงแม้ว่าผู้ประกอบการเครื่องสำอางมีความเชี่ยวชาญในการผลิตสินค้าสู่ตลาดไทยและต่างประเทศ แต่สิ่งสำคัญพื้นฐานที่จะต้องคำนึงถึงมีสี่เรื่องต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นผู้ประกอบการที่ดี ถูกต้องตามกฎหมายทั้งประเทศไทยและประเทศปลายทาง สอง คุณภาพสินค้าต้องสม่ำเสมอ ปลอดภัย นำสมัย และเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน สาม มีมาตรฐานการผลิตที่ดี ISO สองสองเจ็ดหนึ่งหก GMP Cosmetic ASEAN Guideline ซึ่งเป็นเครื่องหมายในการเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าของเราอีกด้วยค่ะ สี่ มีช่องทางการสื่อสารที่ดี ให้โอกาสลูกค้าได้พูดคุยสอบถามข้อมูลตลอดจนข้อร้องเรียน เช่น Call Center Facebook ไลน์ ไอ จี นอกจากนั้นฉลากบนบรรจุภัณฑ์ก็เป็นหนึ่งในช่องทางการสื่อสารระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ ฉลากบรรจุภัณฑ์เป็นเครื่องมือที่จะบอกตัวตนของเครื่องสำอาง ว่าฉันเป็นใคร ใช้ทำอะไร เหมาะสมกับใคร ซึ่งการออกแบบฉลากสิ่งสำคัญที่ใช้เป็นหลักปฏิบัติคือ ประกาศคณะกรรมการเครื่องสำอาง เรื่องฉลากเครื่องสำอาง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอสรุปใจความสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ เครื่องสำอางที่วางขายในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นผลิตหรือนำเข้า ต้องมีฉลากภาษาไทยที่เห็นชัดเจน มีข้อความดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อเครื่องสำอางและชื่อการค้า สอง ประเภทและชนิด สาม สารที่ใช้เป็นส่วนผสมทั้งหมด สี่ วิธีใช้ ห้า ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตในประเทศ กรณีเป็นเครื่องสำอางนำเข้า ให้มีชื่อและที่ตั้งของผู้นำเข้า และผู้ผลิตต่างประเทศด้วยค่ะ หก ปริมาณสุทธิ เจ็ด เลขครั้งที่ผลิต แปด เดือนปีที่ผลิต เก้า เดือนปีที่หมดอายุ สิบ คำเตือน สิบเอ็ด เลขที่ใบรับแจ้ง หากเป็นสินค้าส่งออก ต้องไปศึกษาข้อกำหนดของประเทศปลายทาง เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการส่งออก และการขึ้นทะเบียนกับประเทศนั้นๆค่ะ สิ่งสำคัญของธุรกิจคือคุณภาพสินค้า และเพื่อให้เกิดการควบคุมคุณภาพที่สม่ำเสมอ มีการผลิตที่ดี สะอาด ป้องกันการปนเปื้อนของสิ่งต่างๆที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ข้อกำหนด ISO สองสองเจ็ดหนึ่งหก GMP ASEAN Guideline เป็นมาตรฐานที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอสรุปสาระสำคัญให้ทุกท่านได้เข้าใจดังต่อไปนี้ บุคลากรต้องมีสุขลักษณะที่ดี มีความรู้ความสามารถ เครื่องมือที่ใช้ในการผลิต ต้องป้องกันการปนเปื้อน ไม่ผุกร่อนง่าย อาคารสถานที่ต้องได้รับการดูแลความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ Raw Material และ Packaging Material ต้องจัดเก็บและเบิกจ่ายในสถานที่ที่สะอาด ในสภาวะที่เหมาะสม ขั้นตอนการผลิตไม่ว่าจะเป็นสูตร วิธีการ ปัจจัยสำคัญ ต้องมีการกำหนดไว้ เพื่อให้ได้คุณภาพที่สม่ำเสมอ กำหนดให้มีขั้นตอนการจัดการกับข้อร้องเรียน การเรียกคืนสินค้าอย่างชัดเจน ตลอดจนหาสาเหตุ และการป้องกันอันตรายต่อผู้บริโภค และลดปัญหาการเกิดซ้ำ มีกิจกรรม Internal Audit เพื่อตรวจสอบตนเอง หาข้อบกพร่องและทำการแก้ไข ซึ่งอาจเกิดกระบวนการใหม่ๆ ลดขั้นตอนการทำงาน จัดว่าเป็นการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องได้ดีอีกด้วยค่ะ